กราบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพาทุกคนมา ดูระบบของ INFY TOWN นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ที่มีระบบคร่าวๆแล้วก็คือ ตามงานเนาะ ก็จะมีงานเก็บเหล็กนะครับ ตกปลา งานหมูเนาะ งานคิตตัน กะหล่ำปลี แล้วก็ งานเก็บข้าวนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ตัดไม้ แล้วก็ฟักทอง ขุดเหมืองนะครับ แล้วขุดเหมืองเนี่ยก็จะ มา process ได้เป็นแร่ต่างๆเนาะ เดี๋ยวทางประเทศจะอัปเดตให้ดูภายในภายหลังนะครับ ก็ ก็ตามจุดก็จะมีแผนที่บอก แผนที่จะมีบอกจุดต่างๆเนาะ ก็อย่างเช่นสถานีตำรวจ โรงพยาบาล ร้านขายรถ แล้วก็กระดาษจุดเบิกรถทั่วไปก็จะเป็นรูปเอ่อประมาณนี้ นี่ นี่ประมาณนี้เนาะ ก็จะตั้งอยู่ตามจุดต่างๆเลย ทุกงานจะมีกระดาษเบิกรถหมดนะครับ แล้วก็ตามจุดสถานที่ต่างๆในโรงพยาบาลก็จะมีนี่ก็จะมีทุกจุดเลยของเมืองนะครับ เนาะ แล้วก็บ้านสภาก็อยู่นี่นะครับ บ้านสภาก็มีจุดเบิกรถเหมือนกันนะครับ อันแรกที่คนเกิดมากดกระเป๋า เอฟ สอง นะครับ นี่ถ้าทุกคนกดกระเป๋า เอฟ สอง ปุ๊บ ทุกคนจะเจอเงินประมาณ สองหมื่น นะครับ แต่อันนี้ผมเอ่อเสกมาเทสนะครับ ก็จะมีเงิน สองหมื่น โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง หมูกระทะห้านะครับ แล้วก็ กล่องซ่อมสิบ โอเค งั้นเดี๋ยวทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่า จุดแรกผมจะพาทุกคนไปดู โรงพยาบาลก่อนนะครับ โรงพยาบาลกับสน.แล้วก็ร้านขายรถก่อนเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่โรงพยาบาลเลยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้มาถึงโรงพยาบาลของทางเมืองแล้วนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลแบบนี้เลยนะครับ แบบเซิร์ฟทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ ให้ทุกคนมาถึงเนี่ย อาจจะมีจุดให้บริการต่างๆ นอนเตียงนะครับ ก็จะมีนอนได้ทุกเตียงเลยนะครับ ยกเว้นข้างในนี้ แต่ว่านอนได้ข้างนอกสองเตียงนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะมีอีกนี่นะครับ ทุกเตียงนอนได้หมดเลยนะครับ ข้างในนี้ ส่วนสวัสดิการหมอเดี๋ยวทางประเทศจะมีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น กดตัว บี คลิกที่ เอ็น พี ซี เพื่อรักษานะครับ นี่จะเป็นเมนูรักษาขึ้นมาเนาะ ก็รักษา รักษาระบบ รักษาขา รักษาหัว รักษาทั้งหมดอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าเวรนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เบิกฮอของหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานจะมีฮอให้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลย ก็ประมาณนี้ของหน่วยงานหมอนะครับ ก็ที่เบิกรถก็จะอยู่ข้างหน้านู่นเนาะ วงขาวๆนู่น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 นะครับ วงขาวๆตรงนู้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ถึงจุดสน.แล้วนะครับ ก็สถานีตำรวจนั่นแหละครับทุกคน ก็ ให้ทุกคนวิ่งขึ้นมานะครับ การที่จะเข้าเวรนี่ให้เข้าไปนะจุดตรงจุดตรงในห้องนี้เลยนะครับ ก็ประตูนี้จะเป็นประตูเปิดได้แค่เฉพาะหน่วยงานตำรวจเท่านั้นนะครับ ที่เข้าเวรนะครับ ก็จะเปิดได้นะครับ โอเค แล้วจุดที่เบิกรถของหน่วยงานตำรวจก็จะอยู่ข้างหลังนี่เนาะ จะเป็นวงขาวๆนะครับ เหมือนกับของหมอเลย แต่ฮอตำรวจจะทำให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ถึงร้านขายรถของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ร้านขายรถเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า ข้างบนมันดูแปลกๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้นะครับผมก็นี่ ทุกคนวิ่งเข้ามากด E นะครับ จะเป็นการดูรถนะครับ แต่รถทางเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ทันใส่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ก่อนเซิร์ฟจะเปิดนะครับผม แล้วกด เอฟ ห้า เพื่อเป็นการเปิด mod รถนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อเป็นการเปิด mod รถเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลเวลนะครับ เดี๋ยวเจอที่เลเวลเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาถึงเลเวลนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูข้างบนเลเวลกันนะครับ ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้ใส่โต๊ะ craft นะครับผม เดี๋ยวจะใส่ให้นะครับ จะวางอยู่มุมไหนสักมุมนึงนี่แหละนะครับ แต่ยังไม่ได้คิดนะครับ ก็มาข้างๆตู้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดตู้นะครับ กด เอฟ สอง นะครับในการเปิดตู้นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ตรงนี้จะเปิดตู้ยากหน่อยนะครับ ถ้าคุณจะเปิดผมแนะนำให้เปิดด้านข้างนะครับ นะ ก็เลเวลจะอยู่ตรง ประมาณ ใกล้ๆกับทางออกเมืองของฝั่งทะเลนะครับ นี่เลย จะเขียนว่าเลเวลเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายนะครับ ไร้กฎหมายก็จริงนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถ เอ่อ ทำผิดกฎของเซิร์ฟเวอร์ได้ เป็นแค่พื้นที่ไร้กฎหมาย หรือว่าแบบเป็นพื้นที่แบบที่ตำรวจห้ามเข้าอะไรแบบนั้นเนาะ เข้าได้นอกจากมีแบบว่าการอุ้มกักศพเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวทางประเทศจะเขียนกฎไว้ให้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวประเทศจะออกกฎให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปพาทุกคนไปดูจุดฟาร์มต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมได้ถึงเอ่องานฟาร์มไม้แล้วนะครับ ก็คือฟาร์มไม้งานทุกงานเนี่ย จะเป็น auto หมดเลยนะครับ โดยการที่ว่าทุกคนวิ่งมากด E ตรงนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการเริ่มฟาร์ม auto นะครับ นี่ มันจะบอกหมดเลยครับว่าคุณมีกี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าชิ้นนะครับ นี่เห็นไหมนี่มันจะเพิ่มเห็นปะ นะครับผม แล้วมันจะเป็นโอกาส random ว่าคุณจะได้กี่ชิ้น มันจะมีหนึ่งถึงสามชิ้นนะครับ ถ้าคุณมันจะ random สามบางทีก็สองบางทีก็หนึ่งนะครับ แล้วแต่โอกาสเห็นไหมตอนแรกผม random สามตอนนี้ผม random หนึ่งแล้วเห็นไหมก็ประมาณนี้แหละครับ งานทุกงานเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ทุกอย่างเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผม งานเลย งานตกปลาก็จะเป็น ตกปลาเนี่ยของทางเซิร์ฟเวอร์จะเป็นโดยการใช้เบ็ดกับเหยื่อนะถึงจะตกปลาได้นะครับ แต่ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้เพิ่มร้านค้านะครับ ผมเลยไม่สามารถตกให้ทุกคนดูได้นะครับ ก็ทางเซิร์ฟเวอร์จะมีคุกนะครับ คุกที่แบบว่าสามารถแหกช่วยเพื่อนได้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะมันเจอที่คุกเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เหมือนได้ทำการมาถึงคุกใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุกใหญ่เนี่ย จะสามารถแหกช่วยเพื่อนได้นะครับ นี่ ทางเซิร์ฟเวอร์จะมี ramp ไม่เหินนะครับนู่นจะเป็น ramp แบบ สองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนึงด้วยเนาะแต่ว่า มองเห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะแบบนี่นะครับ ก็การที่จะเหินช่วยเพื่อนได้เนี่ยต้องเหินจาก จะมีเหินจากฝั่งนี้นะครับ ก็เหินจากภูเขานู่นลงมานะครับที่การเหินใช้ภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ หาเนินเหินเอานะครับ แต่ว่าเหินออกจะมีแรมเหินออกให้นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ การรีวิวเซิร์ฟเวอร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกัน นะครับ ฝากด้วยนะครับ MTA INFY TOWN นะครับ ประเทศเปิดใหม่นะครับ ค่าเงินแข็งแน่นอน แอดมินไม่ติด ไม่ติดแอคนะครับ รับฟังทุกปัญหาเนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord นะครับ ไว้ใต้ description หรือว่าลิงก์ Discord อยู่ใต้คอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวทางเซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมด สาม แพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมี จะมี Discord นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากติดตามทั้งหมด สาม แพลตฟอร์มของทางเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ อนาคตอาจจะมี YouTube เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ INFY TOWN นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน อัปเดตแค่นี้แหละครับ เจอกันครับตอนประเทศเปิด